สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเก็บผักหวาน โอ้ย อยู่ภูคือเก่า คลิปแรก แกมาส่งของครับ เอ้า คักๆ ครับ มาหาผักหวานก็ได้รถแก๊ปพร้อม ฮอดแก๊ป ฮอดแท็กซี่ครับ
เขาเจ้าคือบ่เอาของไปวะ
โอ้ คักคัก ฮอดแก๊ปพร้อม มาแล้วครับแม่ จิเลยครับ เบิ่งนะ สู่พี่น้องมันนะ
นี่เด้อ
คักๆ ครับผม
ดอกกระเจียวงาม กำลังออกมาจะหา อันนี้มาเอาได้ ป่านี้ละ
พอดีไฟไหม้นะครับ พอดีครับ
ผู้ได้แล้วมาอ้อมหัวเลย